เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
เราก็จะได้ระบบจองรถยนต์นะครับ เราก็บอกรายละเอียดของรถยนต์ว่ารถยนต์มีกี่คันอะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็จะเป็นโชว์ตารางการใช้รถนะครับ ว่ารถถูกใช้วันไหนบ้างนะครับ เขาจะได้รู้ว่ารถว่างหรือไม่ว่างนะครับ ถ้าเขาดูแล้วนะครับ เขาสามารถจองได้ เขาก็สามารถมาเลือกจองได้ตรงนี้นะครับ ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ เมื่อเรามีระบบจองรถยนต์แล้วนะครับ ทีนี้การนำไปใช้นะครับ ให้เราไปทำใน Google Sites นะครับ เป็นเว็บไซต์การจองรถยนต์นะครับ โดยการกลับมาที่ Drive ของเราเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาคลิกขวานะครับ เพื่อเราที่จะมาสร้างเป็น Google Sites นะครับ เว็บไซต์ที่ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ เป็นระบบจองรถยนต์ ระบบจองรถยนต์นะครับ ชื่อก็เหมือนกันเลยนะครับ ระบบจองรถยนต์ เดี๋ยวขอแต่ง Google Sites ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ดูสวยงามนะครับ มาที่คำสั่งธีม กดธีมใหม่นะครับ ชื่อธีมที1ถัดไปเลือกธีม ถัดไปเลือกฟอนต์ จะเป็นฟอนต์พร้อมนะครับ สร้างธีมครับ โอเค ดูสวยงามแล้วนะครับ ส่วนการทำ Google Sites นะครับ ผมได้ทำเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์โดย Google Sites ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปค้นหาในช่องของผมได้นะครับ จากนั้นนะครับ เรื่องการตกแต่ง Google Sites เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้กลับมายังการทำระบบจองรถยนต์ของเรานะครับ เมื่อเรามีสคริปต์ตรงนี้แล้วนะครับ และให้เรามาสร้าง Google Sites เอาไว้นะครับ1ไซต์ จากนั้นเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกจะขอตกแต่งนะครับ เป็นผมขอใช้เป็นแทรกตรงนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้มีเลขทะเบียน 1231 1232 โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมมีรถอยู่4คันนะครับ 1231 1232 7891 7892 นะครับ อันนี้ผมทำเข้าไว้เพื่อที่จะบอกว่าเป็นรายละเอียดรถนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเข้าไปหารูปรถใน Canva ก่อนนะครับ กดสร้างดีไซน์ ขนาดที่กำหนดเอง 1000 คูณ 1000 นะครับ สร้างดีไซน์ เราจะมีรถอยู่ 4 ประเภทนะครับ 4 ประตู รถตู้ กระบะตอนเดียว แล้วก็รถบรรทุก ผมค้นหาคำว่ารถยนต์นะครับ ในแบบกราฟิกนะครับ รถยนต์ 4 ประตู ขอเอาคันนี้แล้วกันนะครับ ขอย่อขนาดลงให้มันเล็กๆนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จัดกึ่งกลาง รถตู้นะครับ รถตู้ขอเลือก คันนี้นะครับ เล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพิ่มอีก โอเคนะครับ ผมได้ทั้งหมด4ภาพแล้วนะครับรถยนต์4ประตู รถตู้ กระบะตอนเดียวแล้วก็รถบรรทุกนะครับ ผมขอแชร์ไปทั้ง4หน้าเลยนะครับ ดาวน์โหลดเป็น PNG เป็น JPEG ก็ได้นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ กดดาวน์โหลดทุกหน้าครับ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ชื่อว่า car ขอแยก zip ออกครับ car นะครับ มาแล้วทั้งหมด4คันนะครับ ทีนี้มายัง Google Sites ของเรานะครับ 1231 กดเครื่องหมายบวกแล้วก็เลือกอัปโหลดครับ ก็มายังตำแหน่งเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราเซฟรูปภาพเอาไว้ หมายเลข1นะครับ เหตุผลที่เราทำรูป ไม่เต็มกรอบก็เพื่อว่าเวลาเราใส่ใน Google Sites เราจะดูสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับวิธีในการทำเว็บไซต์นะครับ รูปที่2 อัปโหลด รูปที่3 รูปที่4 นี่นะครับในแถบข้างล่างนี้เราก็อาจจะเขียนรายละเอียดเข้าไปให้ครบเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นใส่รายละเอียดไปนี้ให้ครบเลยนะครับ เลขทะเบียนนะครับ แล้วก็ผู้รับผิดชอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาทำการแทรก กล่องข้อความอีกอันนึงนะครับ แล้วเราก็ จัดกึ่งกลางเราก็เขียนว่าตารางการใช้รถนะครับ ต่อไปตรงนี้เราจะเอาปฏิทินตัวนี้มาแทรกนะครับ เรามาดูที่ ระบบจองรถยนต์นะครับ เลือกที่3จุดตรงนี้ การตั้งค่าและการแชร์นะครับ เราเลือกขึ้นไป เราก็มาเลือกตรงสิทธิ์การเข้าถึงกิจกรรมนะครับ เรามาติ๊กตรงนี้นะครับ เปิดเผยต่อสาธารณะนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดูรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมา ให้เรามานะครับ เลือกการใช้โค้ดสำหรับฝังนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย iframe นะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็กด Ctrl C จากนั้นกลับมาที่ Google Sites นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะครับ ต่อจากตารางการใช้รถ เลือกเป็นการฝัง เลือกเป็นฝังโค้ดครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอาโค้ด iframe มานะครับ กด Ctrl V ครับ เสร็จแล้วกดถัดไป จะมีการแสดงตัวอย่างนะครับ แล้วก็กดแทรกครับ เสร็จแล้วยืดออกมาให้เต็มนะครับ แล้วก็ปรับให้พอดี จากนั้นก็เมื่อปรับให้พอดีแล้วก็ จัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับยังไม่เต็มทำให้เต็มนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเมื่อเรามีตารางการใช้รถแล้วนะครับ เราจะเอาตรงนี้นะครับ ระบบจองรถยนต์จาก Apps Script ที่เราได้สร้างไว้ มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกนี้มาเลยครับ ลิงก์ที่เป็นนามสกุล exec นะครับ คัดลอกมาเลยนะครับ กด Ctrl C แล้วมาที่ Google Sites นะครับ จากนั้นมาดับเบิลคลิกต่อจากท้ายตารางนะครับ กดที่คำสั่งฝัง จากนั้นใช้การฝังแบบ URL นะครับ มีตัวอย่างขึ้นมาถูกต้อง กดแทรกเลยครับ แล้วก็ยืดให้เต็ม เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้พอดีนะครับ ให้เลยมานิดหน่อย โอเคนะครับ นี่ดูตัวอย่างนะครับ เราก็จะได้ระบบจองรถยนต์นะครับ เราก็บอกรายละเอียดของรถยนต์ว่ารถยนต์มีกี่คันอะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็จะเป็นโชว์ตารางการใช้รถนะครับ ว่ารถถูกใช้วันไหนบ้างนะครับ ขอจะได้รู้ว่ารถว่างหรือไม่ว่างนะครับ ถ้าเขาดูแล้วนะครับ เขาสามารถจองได้ เขาก็สามารถมาเลือกจองได้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอกดเผยแพร่เลยนะครับ เผยแพร่ที่อยู่เว็บ คา DNN นะครับ เผยแพร่ครับ ขอตั้งค่าการเผยแพร่ไม่ต้องตรวจสอบนะครับ เผยแพร่แล้วขอดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ครับ โอเค ทีนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะจองรถวันที่ 9 นะครับ 1231 นะครับ 1231 จองวันที่ 9 เวลาเริ่มต้น 9:45 สิ้นสุดเที่ยง 00 นะครับ ผู้จองครูเมฆนะครับ ไปรับสลิปเงินเดือนที่จังหวัดนะครับ กดจองรถยนต์ จองไม่ได้นะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวได้ถูกจองแล้ว โปรดเลือกช่วงเวลาใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไปวันที่ 14 เลยนะครับไปวันที่ 13 แล้วกันครับวันจันทร์ กดจองรถยนต์ครับ จองสำเร็จนะครับ วันนี้ว่างนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ปฏิทินนะครับ วันที่ 13 ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมากด refresh ก่อน1ครั้ง เพื่อให้ระบบดึงปฏิทินมาอีกครั้งครับ ก็จะโชว์ว่าใครเป็นคนจองไปนะครับ แล้วก็ไปไหนนะครับ ใน EP ถัดไปนะครับ เราจะมาทำสคริปต์แจ้งเตือนในแต่ละวันว่ารถของเราไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวมาพบกันใน EP ถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ